สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ชมกับ Mitsubishi Strada นะคะ คันนี้มาในราคาหลักหมื่นราคาเบาๆนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถปี สามเก้า เครื่องดีพวงมาลัย power แอร์เย็นภาษีเต็มค่ะ ทรงดีสีดูสวยนะคะ ภายในสะอาดด้วยค่ะทุกท่าน เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ ยางดอกเต็ม เครื่องดี คัสซีสวย ช่วงล่างแน่นๆนะคะ มาในราคาเบาๆ สุดพิเศษกันเลยทีเดียวค่ะ เอกสารก็มีให้ครบแบบพร้อมโอนนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ที่ในเมืองพิจิตร เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจยังไงสายตรงไปได้เลยนะคะทุกท่าน มีเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ถูกใจนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีนะคะ แอดมินก็ขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ